Vespa Sprint 150 i-Get ABS 10 Anniversary Thailand Limited Edition สวัสดีครับ คุณอยู่ที่ Auto Station กับเคนครับ วันนี้เราอยู่กับรถรุ่นพิเศษมาก ๆ เลยครับ เพื่อฉลองวาระ 10 ปีของ Vespa ในประเทศไทยครับ โดดเด่นด้วยสีเงิน Grigio Seta นะครับ และมีเพียง 1,010 คันในประเทศไทย พิเศษสำหรับเมืองไทยครับหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น มีความพิเศษอะไรบ้าง Vespa Sprint 150 i-Get ABS 10 Anniversary Thailand Limited Edition รุ่นนี้ครับ ความโดดเด่นแรกของเขาเลยเนี่ยที่เห็นแล้วใครต้องมองคือสีของเขาครับ Grigio Seta ครับ สีโทนสีเงินครับ เป็นสีที่อยู่เหนือกาลเวลาใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ และรถคันนี้สีนี้จะมีเพียง 1,010 คันเท่านั้น ชุดแต่งรอบคันของรถคันนี้นะครับยังเป็น trim พิเศษครับ คุณอาจจะเคยเห็นเวสป้าที่ใช้ trim สีเงิน สีโครเมียมหรือสีดำครับ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เวสป้าใช้ trim ตกแต่งรอบคันเป็นสีบรอนซ์ครับ กรอบไฟหน้าสีบรอนซ์และชิลบังลมติดตั้งมาให้ในรถรุ่นพิเศษนี้ครับ คิ้วด้านหน้าตัวถังและบังแตก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ ล้อแม็กซ์เองก็สีบรอนซ์มือจับผู้โดยสารและกรอบไฟหลังสีบรอนซ์ครับ มีการติดตั้งเพจประจำรุ่น พร้อมระบุหมายเลข number ของตัวรถที่มี 1,010 คัน เบาะนั่งในรถรุ่นนี้นะครับยังเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นเบาะนั่งสีเทาแบบนี้ในรถเวสป้านะครับ เป็นการเดินลายตะเข็บแบบ diamond shape ครับ ซึ่งไม่มีในเวสป้ารุ่นไหนมาก่อน รถรุ่นพิเศษคันนี้ครับ ใช้ base เดียวกับ Vespa Sprint 150 i-Get ABS ครับ เครื่องยนต์ 154.8 cc ให้พละกำลัง 12.5 แรงม้าในหน่วยของ HP แรงบิดสูงสุด 12.5 นิวตันเมตรครับ ระบบระบายความร้อนเป็นพัดลมระบายความร้อนแบบหมุนวน โช้คอัพหน้าครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Vespa ทุกรุ่นครับ ก็คือโช้คอัพแบบไฮดรอลิกแขนเดี่ยวทำงาน 2 ทิศทาง มีระยะยุบอยู่ที่ 78 มิลลิเมตรโช้คอัพหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยวปรับระดับการรองรับน้ำหนักได้ 4 ระดับครับ ระบบเบรกครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรก ด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อม ABS ให้ความปลอดภัยในการขับขี่สูงสุด Vespa Sprint คันนี้ครับ มีความคล่องตัวสูงมากในการใช้งานในเมืองอย่างกรุงเทพมหานครของเราครับ เครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลครับ เช่นเดียวกับช่วงล่างและเบรกครับ แต่ก็ยังไม่ทิ้งความสปอร์ตนะครับ อย่างวันนี้นะครับ เราเดินทางใช้งาน Vespa Sprint 150 i-Get ABS 10 Anniversary Limited Edition เนี่ย บอกเลยว่าติดไฟแดงที่ไหนครับ ก็มีแต่คนเหลียวคนมอง เพราะว่าดีไซน์ของเขาที่โดดเด่นและแตกต่างกว่าเวสป้ารุ่นอื่นๆทั่วไปครับ นอกจากนี้ครับยังให้ความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองเป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนกว้าง ถนนแคบในซอยนะครับ จังหวะที่ต้องมุดต้องแซงเนี่ยก็ทำได้อย่างคล่องตัวครับ ใต้เบาะของเขานะครับยังมี U-Box ขนาดใหญ่ครับที่เก็บหมวกกันน็อกได้ 1 ใบ หรือใส่สัมภาระอย่างกระเป๋าเป้ เหมาะจริงๆสำหรับการเดินทาง 1 วันของคุณ ไม่ว่าคุณจะใช้รถคันนี้ในการเดินทางในชีวิตประจำวันไปทำงานไปเรียน หรือแม้กระทั่งมาเที่ยวชิวๆแบบเราแบบนี้ Vespa Sprint คันนี้ตอบโจทย์ทุกรูปแบบการใช้งานทุกไลฟ์สไตล์ของคุณได้อย่างดี ความพิเศษของรถคันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพียงคุณซื้อ Vespa Sprint 150 i-Get ABS 10 Anniversary Thailand Limited Edition คุณจะได้รับไปเลยครับ แพ็กเกจสุดพิเศษครับ ชุดของพรีเมียม Time Capsule Bag พร้อมบอกเล่าเรื่องราวจากอดีต บันทึกเหตุการณ์ปัจจุบันที่พร้อมส่งต่อไปอย่างอนาคต ผ่านของพรีเมียม 3 ชุด 3 เรื่องราวครับ ชุดแรกครับคือ Nostalgia Set ครับ สัมผัสความทรงจำในอดีตที่เหมือนเพิ่งผ่านไปเมื่อวานครับคำว่า Nostalgia ในภาษาอิตาลีเนี่ยจะแปลว่าความคิดถึงนะครับ ฉะนั้นชุดนี้จะมากับของล้ำค่านะครับที่ส่งต่อจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันมากมายเลยทีเดียวครับ ชุดที่ 2 Riding Set ครับ บันทึกโมเมนต์พิเศษผ่านดีไซน์ที่สร้างความโดดเด่นเหนือกาลเวลาครับ กับชุด Riding Gear ที่จัดมาให้ครับไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกถุงมือ กระเป๋าติดหน้ารถครับที่เพิ่มความสะดวกและความเท่ให้กับรถอีกมาก ชุดที่ 3 New Normal Set เรื่องใหม่ในปัจจุบันที่พร้อมจะกำหนดอนาคตครับ กับข้าวของเครื่องใช้นะครับที่เหมาะกับยุค New Normal ในสถานการณ์โควิดปี 2020 แบบนี้ Vespa Sprint 150 i-Get ABS 10 Anniversary Thailand Limited Edition ทุกคัน จะมีการตี number ครับ ตั้งแต่หมายเลข 0001 ไปจนถึงหมายเลข 1010 ราคาจำหน่ายของ Vespa Sprint 150 i-Get ABS 10 Anniversary Thailand Limited Edition คันนี้ครับ อยู่ที่ 149,900 บาทนะครับ เป็นรุ่นพิเศษที่ย้ำกันอีกทีว่ามีเพียง 1,010 คันในประเทศไทย มีเลขสวย ๆ ที่ใครได้ไปบ้างก็คอมเมนต์อวดกันได้ที่ด้านล่างนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ